กลับมาอีกแล้วนะทุกคน วันนี้พวกเราจะพามาร้านอาร์ตทอยร้านกล่องสุ่มเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือได้กล่องสุ่มอะไรมาแกะให้เพื่อนๆดูกัน โอ้โห จะบอกว่ากล่องสุ่มเยอะแยะมากมาย และก็ยังเป็นที่นิยมกันอยู่นะทุกคน คนที่รักที่ชอบกล่องสุ่ม ก็มาเลือกดูเลือกซื้อกันแบบแน่นร้านกันเลย มาดูกันว่าเราจะซื้อกล่องสุ่มตัวไหน แกะแล้วได้อะไรมาลุ้นกัน จะพาไปกินอาหารที่ตลาดนัดพลาซ่าชั้นหนึ่งในห้างเวสเกต หนังไก่กรอบอร่อยมาก ปลาหมึกคำโตๆกับน้ำจิ้มแจ่วแซ่บอีหลี เนื้อย่างนุ่มละลายในลิ้น และอาหารอื่นๆอีกมากมายปะไปตะลุยกัน
Make a Wish คาโดค่ะ อุ้ยน่ารักมากเลย
สบตามัน นะคะ นี่ Baby Three V3 อ่ะ แต่กล่องบุบเขาอะเนเน่จะใช้ทฤษฎีกล่องบุบที่ว่า ถ้าเกิดเขาบอกว่ากล่องบุบจะได้ตัว secret
เอาเหรอ
กล่องบุบอย่างนี้ได้ secret
อันนี้มันคือตัวอะไรคะ
มันคือ Baby Three V3 นะคะ รุ่นใหม่
รุ่นใหม่
ก็จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะคะทุกคนอย่างนี้
อ๋อมันเป็นกระเป๋าห้อยเหรอมันมีสายให้ไหมอ่ะ อ๋อสายต่างหาก โอ้น่ารักมากเลย
อันนี้เป็นตัวยักษ์ยักษ์อะ
นี่ก็น่ารักกันเนี่ย
เลือกเป็นนะคะดูดิมองไปตรงไหนก็เห็นแต่กล่องสุ่มอะ
น้องน้องนี่เลยน้องนอน
Make a wish อันนี้ก็จะเป็นน้องบิ๊กนะ
มาดูดิ
ตัวอะไรตัวใหญ่ๆก็เนเน่ก็จะเรียกว่าน้องบิ๊ก
นี่ไงน้องเป็ด
Upset Dog ไม่ใช่ Upset Duck
อัพเสร็จจับ
Upset Duck ทุกคนมีเยอะมากอะไม่รู้ว่าจะเลือกร้านไหนเดี๋ยวไปดูร้านนี้กันครับ มีอันนี้ลองด้วยอ่ะ เราไปดูร้านโน้น ซิโมโมนะคะนี่มันไม่ใช่ลาบูบูมันคือซิโมโม
นี่โมโม่เหรอ
ใช่มันคือซิโมโม ตัวที่มันเป็นเศษๆนะทุกคนตรงนี้แหละ นี่ไงกรอบเคลือบเต็มเลย มารีสเปซ อันนี้ก็จะเป็น The Monster นะคะ Monster Tier The Monster Tier มอลลี่
พวกนี้ควรจะซื้อถูก
เป็นมอลลี่นะคะทุกคน
ใส่เนี้ยสวยน่ารักน่ารักจังเลย
น้อง มอนซี่ มันก็จะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะคะทุกคนอย่างนี้และอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋ามอลลี่ว้าวว้าวกระเป๋าอาร์ทอย
เนเน่แม่ถามจริงเนเน่อยากได้ตัวไหนอยากได้อะไร
หนูขอดูก่อนได้ไหมอ่ะหนูขอดูก่อนได้ไหมอ่ะขอดูก่อน
ขอดูก่อนนะดูก่อน ลดเหลือเท่าไหร่
ลดเหลือ 1,500 ค่ะ สุ่ม V2 กัน
เอา V2 ใช่ไหม เอาไหนคะ
ไม่เอาไหนจะเอาไหนลูก
เอาไหนลูก เอาไหน
เอา Powerpuff Girl
เอา Powerpuff Girl
อยากได้ใช่ไหม
อ่ะโอเค
กล่องนี้นะคะทุกคน
เอาเลือกเอากล่องไหน
เปลี่ยนกล่องดีกว่าเผื่อจะได้ secret เหมือนคิมอน ต้องแกะได้ให้ได้ bubble เท่านั้นนะทุกคน เพราะว่าจะเอาไปแลกกับเพื่อนแล้วก็จะได้บัตเตอร์คัพเป้า สรุปอันนี้เนเอาด้วยนะ ไม่ได้ bubble นะทุกคน ลาบาโซ เอาหนังไก่ ร้านชื่อหนังไก่
เอารสอะไรเนี่ย
เอาไหม
เอาผงชีสค่ะ
ฝากไว้ก่อน
59 บาท มาค่ะทุกคนเริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อนเลยนะ แต่มันไม่มีชิ้นไหนชิ้นเล็กเลย มีแต่ชิ้นใหญ่ หนังกรอบมากผงชีสคือเข้มข้น
แสดงว่าอร่อยใช่ไหมคะ อร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยอะ ไข่ปลาหมึก เรากินกัน
นี่
เอาชิ้นนี้เนาะ ว้าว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 ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก อร่อยไหม
เผ็ดน้ำจิ้ม
เผ็ด
น้ำจิ้มแซ่บ ไข่เยิ้มๆเลยทุกคน
เป็นไง เผ็ดไหม
น้ำจิ้มแซ่บมาก
ไปค่ะ
กัดได้ไหม โอเค จิ้มมาเยอะลูก
เผ็ด มาเพิ่ม
แต่แม่น้อยกินนะคะ
ตากล้องแซ่บอีหลี
เจ็ดไม้ ชิมนี่เจ็ดไม้ร้อย
แซ่บเปล่า ไม่ได้ชิมเปล่า
อร่อย
ร้อน เป็นไงคะ
หวานเนาะเนื้อหวาน
อร่อยมาก
เจ็ดไม้ร้อยนะคะ
มันแบบ มันหวาน
นี่
โอ้น่ากินมาก
ปลาหมึกคำโตๆนะคะ